เฮ้หัง นายทำอะไรอยู่น่ะ อืม นายเองก็อยากจะไปดวงจันทร์กับเขาบ้างสินะ อย่าบอกนะว่านายเองก็เป็นทาสของเจ้าขนปุกปุยนี่ อืม ดูนายช่างมีความสุขเหลือเกินนะ เจ้ากระหัง ฮะ เอาจริงเหรอเนี่ย แกจะบินไปดวงจันทร์จริงๆเนี่ยนะ และถ้าแกจะบินไปดวงจันทร์จริงๆ แกต้องฝ่าห้าชั้นบรรยากาศของโลกให้ได้ ซึ่งมีระยะทางประมาณหกร้อยกิโลเมตร และถ้าเกิดว่าแกฟลุกทำได้จริงๆนะ ระยะทางจากโลกไปดวงจันทร์มันก็มากกว่า สามแสน กิโลเมตรนู่นนะ ไหวเหรอเจ้ากระหัง ถ้าเกิดว่าเราขับรถในแนวตรง พุ่งออกมาจากพื้นโลกได้ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงเพื่อออกจากชั้นบรรยากาศของโลก และอีก แปดพันสามร้อยห้าสิบ ชั่วโมง หรือราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบ วัน เพื่อถึงดวงจันทร์ และต้องขับแบบไม่พักนะ และนกที่บินได้สูงที่สุดในโลก ยังไงก็ไม่สามารถบินได้เกินชั้นสตราโตสเฟียร์ เพราะถ้ายิ่งสูงอากาศจะยิ่งเบาบางลง เพราะฉะนั้นแกเลิกพยายามเถอะ และนี่คือสิ่งเดียวที่จะนำแกไปยังดวงจันทร์ได้นะ เจ้ากระหัง แต่แย่หน่อยนะ พอดีห้องโดยสารมันเต็มน่ะ แกทำหน้าอย่างนั้นหมายความว่ายังไงน่ะ แกกำลังคิดอะไรอยู่น่ะ อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เอาจริงดิ แบบนั้นต่อให้นายมีเก้าชีวิตก็ไม่พอหรอก แต่ว่านะ นายเป็นผีอ่ะ จะไปแคร์อะไรล่ะ ใช่ไหม จรวดออกตัวด้วยความเร็วสูง และน้ำหนักกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจรวด จะเป็นน้ำหนักของเชื้อเพลิง ที่ผลักให้จรวดหลุดพ้นจากอิทธิพลของแรงดึงดูดของโลก เพราะฉะนั้นนายน่ะต้องหาที่เกาะดีๆนะ เจ้ากระหัง และเมื่อจรวดหลุดพ้นจากอิทธิพลของแรงดึงดูดของโลกไปได้ ก็จะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งเพื่อมุ่งหน้าไปยังดวงจันทร์ ยินดีด้วยนะ นายใกล้จะถึงแล้วเจ้ากระหัง เมื่อยานใกล้ถึงดวงจันทร์ ยานจะเข้าเชื่อมต่อกับสถานีของดวงจันทร์ รีบย้ายตำแหน่งเร็วเจ้ากระหัง เพราะเขาจะใช้ยานลูน่าสตาร์ชิพลงจอดที่ดวงจันทร์น่ะ โชคดีนะพวก ยินดีด้วยนะเจ้ากระหัง ถึงนายจะไม่ใช่คนไทยคนแรกที่เหยียบดวงจันทร์ แต่นายก็เป็นผีไทยตนแรกที่ไปยังดวงจันทร์ได้นะ เจ้ากระหัง ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ